สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน <laughs> ไอ้กับลูกประมาณเนี้ยตีห้าครึ่งบนดอยยังหนาวอยู่นะเห็นตัวโตๆนะใส่ชุดเดิมจริงๆเปล่าข้างในเป็นสามชั้นนะเพื่อน มีข้างในก็มีข้างใน แล้วเป็นภูไอภูมิแพ้อากาศนะหัวห้ามเย็นนะคะตอนเช้า ไม่งั้นน้ำมงน้ำมูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะอาจจะมีปัญหาช่วงหน้าหนาว ตอนเช้าหนาวนะคะเพื่อนๆใช้คำว่าหนาวนะแต่หลังสิบเอ็ดโมงไปแล้วนะมันร้อนตับแตกมากๆเลย มองขี้หูขี้ตาเลยค่ะวันนี้วันพระนะคะเดี๋ยวอันก็เช้าๆกิจกรรมของอันก็คือนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเป่าไฟนะคะเดี๋ยวสายๆจะพาใส่บาตรนะคะอาซ้ายอีกทีพาเที่ยววัดเออตามสัญญาค่ะเอาวัดแรกก่อนเนาะดอยน้ำโมก่อนเป็นวัดเก่าแก่โบราณอายุเจ็ดร้อยปีนะแล้วก็ขยับไปอาจจะเป็นอ่าวัดดอยแม่ปังเนาะอ่าวัดหลวงปู่ขาวยังไม่ได้พาไปใช่ไหมเคยเห็นแต่ภาพเนาะเออเดี๋ยวจะพาไป <laughs> เอาเอาวันแรกก่อนเนี่ย อ่าเดินตามอริยสงฆ์เจ้ากันเนาะเพราะว่าบ้านอันนี้ก็เป็นเมืองธรรมะนะคะเพื่อนๆก็อย่างดอยน้ำโมนี่ก็ประวัติเก่าแก่ยาวนานนะคะ ก็มีพระธาตุเก่าแก่อายุเจ็ดร้อยปีนะคะอ่าประดิษฐานไอ อ่าตรงพระธาตุอ่ะประดิษฐานไอพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของพระเกศาธาตุนะคะก็เส้นผมเนาะแล้วก็เป็นที่จริกธรรมของครูบาอาจารย์นะคะก็จะมีหลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ตื้อหลวงปู่พรนะคะเป็นไอพระเกจิครูบาอาจารย์เนาะ ส่วนวัดดอยแม่ปังก็รู้กันอยู่แล้วนะคะเป็นวัดหลวงปู่แหวนเนาะ แล้วก็ที่ทุ่งนาอันนะคะที่ลำน้ำแม่สูนก็ก็เป็นที่จาริกธรรมของหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวจะมีแท่นวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะอ่าถ้าย้อนไปที่เก่าๆปีที่แล้วน่าจะไม่ใช่นะน่าจะปีก่อนโน้น <laughs> ปีที่แล้วพ่อไม่สบายเนาะปีก่อนโน้นไอเดือนเคยไปถ่ายเนาะที่เป็นแท่นหินศิลาแลงนะคะ เออแล้วช่วงนั้นปีที่แล้วเก็บลำไยเออเออไม่ใช่ปีก่อนโน้นไม่เก็บลำไยปีที่แล้วลำไยเราไม่มีเลยไม่ได้เก็บ <laughs> ก็เลยไอ้ก็เดี๋ยวจะพาไปตรงนั้นด้วยเนาะเขาเรียกเอาเราเป็น อี พี ยังไงดีอ่าตามตามรอยอริยสงฆ์เจ้าแล้วกันนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นวิธีนึ่งข้าวเก่าแก่โบราณเลยที่บ้านอันนึงใช้เตาฟืนเตาถ่านอยู่นะคะอ่าส่วนทำกับข้าวและเตาแก๊ส เช้าเช้าถ้ามีอันคนเดียวเนี่ยก็สามารถถ่ายคลิปได้นะคะ ถ้ามีสองถึงสามคน <laughs> มันแคบค่ะในครัวในครัวตรงนี้มันต่อเติมออกมาเนาะ แล้วความสว่างมันมีน้อย มันอันก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ ก็คลิปออกมาไม่สวยค่ะ นะคะพออากาศเริ่มเย็นอันก็เริ่มฟึดฟัดเลยค่ะ น้ำมูกเริ่มมานะคะ อันไม่ได้เป็นหวัดนะคะเพื่อนๆมันจะมีปัญหาไอ้ มันเป็นภูมิแพ้อากาศฝนตกอันก็เป็นนะคะ ร้อนจัดอันก็เป็นนอนน้อยก็เป็น <laughs> เป็นภูมิแพ้อากาศค่ะไม่แพ้ฝุ่นไม่แพ้ เกสรดอกไม้อะไรทั้งนั้นค่ะแต่แพ้อากาศ เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวเสร็จสัตว์เดี๋ยวจะพาไปตลาด ตลาดอ่ะไม่กล้าถ่ายอ่ะ ถ่ายดีไหม <laughs> เดี๋ยวมาดูแล้วสายๆมาดูแม่ทำกับข้าวกับปลาใส่บาตรกันเนาะไม่รู้อันก็ไม่รู้ได้ว่ามีกับข้าวอะไรนะเพราะอันต้องไปจ่ายตลาดก่อน นะคะวิธีนึ่งข้าวเหนียว ก็จะข้าวข้าวเหนียวแล้วข้าวแช่เราก็จะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็มาซาวน้ำนะคะ สักสองสามน้ำไม่งั้นจะเปรี้ยวเนาะ แต่ถ้าไม่ไม่ซาวน้ำไอ้ซาวน้ำน้ำสองน้ำก็คือแช่สองสามชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้มันเป็นข้าวเหนียวข้าวเก่าเนาะ นึ่งนานหน่อย อันนี้เป็นห่อเตียวหม้อนึ่ง <laughs> ประมาณหกโมงครึ่งแม่ก็จะต้องแต่งต้องแต่งเอาไหม แม่แข็งแรงทุกอย่างนะคะยกเว้นขา ส่วนพ่อแข็งแรงปกตินะคะ อ่า พ่อไม่ได้ป่วยนะคะ <laughs> แต่พ่อปีที่แล้วพ่อเกิดอุบัติเหตุเนาะสองสามเด้งเออก็เลยกลายเป็นผู้ป่วย <laughs> ส่วนแม่มีโรคประจำตัวก็คือเจ็บเข่า เดี๋ยวพ่อไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย เนี่ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยในการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวสายนี้หนึ่งเดี๋ยวมาดูแม่ทำรับช่วงทำกับข้าวต่อเนาะ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของอันในแต่ละเช้าค่ะ เดี๋ยวจะไปตลาดนะคะ
อ่าคีน ปลาทู
ปลาทูแรกนี้จะยำเตานะคะ เช้านี้จะผัดผักใส่บาตรกันนะคะ
ถั่วลันเตา อย่างเนี้ย
อันนี้เป็นปลาน้อย เดี๋ยว ปลาน้อยปลาน้ำห้วยนะคะไปตลาดมาเอาไว้แกงใส่น้ำส้มนะคะพรุ่งนี้ แต่เมนูแรงนี้เรายำเตา
เอา ปลาปลาบู
ปลาน้อยปลาน้ำห้วยนะคะเนี่ย อันนี้เมนูต่อไปค่ะแต่เช้านี้เราผัดผักกันก่อนนะคะ ผัดผักวันนี้วันพระใส่บาตรนะคะ นี่ก็เตรียมกับข้าว ถ่ายคลิปก่อน
งาม
แกงเนี่ยอ๋อแกงเนี่ย
กูดใส่น้ำส้มก็ได้นะคะ ก็ชอบหรือเพื่ออื่นหามกะ
เมนูวันนี้เราจะผัดถั่วลันเต้ากันนะเจ้าแม่ก็มาเด็ดมาใส่นะเจ้าตัดขั้วมันออกนะเจ้าถั่วลันเต้าเนี่ยก็ตัดหัวตัดหางเนาะหั่นเป็นบะล่ำกำแก้มนะเจ้าวันนี้จะผัดใส่หมูสามชั้นนะเจ้าจริงๆถ้ามีเห็ดฟางหรือเห็ดแชมปิญองเอามาผัดตัวก็ได้นะก็ผัดผักรวมทั่วไปเนาะวันนี้บ่มีก็ใช้แต่ถั่วลันเต้านะเจ้า
เออ
พริกหนุ่มนะเจ้ามาหั่นมาซอยนะเผ็ดให้น้อยนึงนะเจ้า อ่า หั่นซอยพริกเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราก็จะไปหั่นหอมบัวนะเจ้า ถ้ามีหอมบัวก็ใช้หอมจีนก็ได้นะเจ้าถ้ามีหอมบัวหรือหอมแดงนะเราก็ใช้หอมบัวหอมแดงนะเจ้าอันนี้ผัดกันแบบบ้านๆนะเจ้าอาหั่นซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าก็เดี๋ยวเราก็ไปหน้าเตากันเลยนะตามสูตรนะเจ้า
เสร็จเรียบร้อยไปหน้าเตากันเนาะ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นะเจ้ากระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า หอมได้ที่ก็เอาหมูลงไปผัดนะเจ้า แม่จะถนัดกับข้าวเมืองนะจ๊ะกับข้าวไทยเดี๋ยวบ่ค่อยถนัดตัวใดนะหลายๆท่านก็ request มาทำกับข้าวไทยอ่ะทำได้นะเจ้าแต่มันอาจจะบ่เป๊ะๆนะจ๊ะทำแบบทำแบบบ้านๆเฮาเนาะแม่จะถนัดกับข้าวเหนือนะเจ้า อ่าหมูสุกเรียบร้อยก็มาปรุงรสเพิ่มเติมนะจ๊ะผงเทวดาใส่ลงไปนะจ๊ะใส่นักแซ่บนักใส่หลายแซ่บหลายนะอันนี้เป็นผงรสดีนะจ๊ะบางท่านก็บอกว่ารสดีกับชูรสเหมือนกันอันก็ว่ามันก็เหมือนกันนะจ๊ะแต่ตามสูตรเปิ้นเนาะอ่าเปิ้นใส่สองอย่างก็สองอย่างนี่แหละเฮามีหน้าที่กิน
<laughs> อ้าว ชูรสรสดีใส่ลงไปมันตึงลำนะ ใส่นักๆนะเจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะเจ้า ใส่นักเก็มนะ ใส่ทีละนิดทีละหน่อยพอได้รสชาตินะเจ้า ถั่วลันเตาใส่ลงไปนะเจ้า อ่า แต่ถ้า ถ้าสูตรของอันนี้อันจะกินถั่วลันเตาแบบผัดแบบผัดแบบกรอบๆนะเจ้า ผัดแบบเขียวๆแล้วมันจะกรอบๆนะเจ้า อ่า แต่ถ้าจะให้แม่ผัดหรือพ่อชอบกินเนี่ยก็ต้องถั่วลันเตาสุกเลยนะเจ้า ก็คือว่าเอาจนนิ่มนะเจ้า อ่า พริกหอมใส่ลงไปจะได้สุกไปพร้อมกันนะเจ้า อันก็เลยบอกว่า อ่า วันนี้เอาแบบอันนี้ไอ้แข็งๆหน่อยกรอบๆหน่อยนึงนะเจ้า น้ำมันหอยตามลงไปนะเจ้า อ่า ส่วนใหญ่แม่จะบ่ค่อยใส่น้ำปลานะเจ้า เพราะว่าไอ้ซีอิ๊วขาวนะเจ้า รสดี แล้วก็น้ำมันหอยมีรสชาติเค็มอยู่แล้วเนาะ อ่า ถ้ามันจางแต๊ๆก็ อ่า ค่อยใส่น้ำปลาลงไปนะเจ้า ถ้ามันเค็มมันแก้บ่ได้นะเจ้า น้ำตาลทรายนะเจ้า แต่ละบ้านก็ทำกับข้าวกับปลาบ่เหมือนกันนะเจ้า อันนี้ที่บ้านอันก็ทำกันแบบบ้านๆนะเจ้า วัตถุดิบก็มีอะหยังก็ใส่เท่าที่มีนะเจ้า <laughs> บนดอยของมันจะเขียมจักน้อยนึงนะเจ้า อันไปตลาดก็เจออะหยังก็ได้อันนั้นมาทำกับข้าวกับปลานะเจ้า เพราะว่าจะรีเควสเลยก็บ่ได้นะเจ้า แต่ก็คือถามว่าคอนเทนต์ของอันนี่ก็ อ่า ทำไปเรื่อยนะเจ้า อันนี้ผัดสุกเรียบร้อยนะเจ้า อ่า ตักสำรับกับข้าวใส่ถุง เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันค่ะ
เออวันนั้นอันน่ะ
รอใส่บาตรกันค่ะ
ไปช่วยล่าไปน่ะ
อืม
เขาจะรถนี่ก็ดอกแล้ววะหรอ
ต้องหาลุงลาขอให้กระดอกมาแล้วเฮ้ยสดหมดแล้วเนาะ ลุงลา นี่ใส่ปุ๋ยวันน่ะวันชื้นน่ะใส่อ่ะ
ไอ้ไวไอ้ไว ใจใจ
เจ้าลงวัดขอห้าวัดน่ะ ครับของมันน่ะ มาห้านี่ขับรถเก่ง ถอยก้มขึ้นนะนะสวนมันนะ
ไม่เอานะ
ถอย รถจริงไงนี่ถอยขึ้น
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้โห
มาสวัสดีจ้า
เจ้า
ลามาเนี่ย
สวัสดีจ้า
มามาได้
ป้าลูก
มาหมดแล้วมือ มือแม่ เมื่อวาน หนาวอ่ะ
นี่เออหนาวจะได้ โอ้ยพุตเตอร์มันเข้าหมดแล้วนี่เลยหลายตัว
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก อานาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
นั่งอยู่บางเดียวไอ้อีกสามรอบอะ แหวน